แม่ทัพภาคที่ 1 ระบุว่ากลุ่มนักศึกษาที่ชูสัญลักษณ์ 3 นิ้วต้านนายกรัฐมนตรีในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น มีนักการเมืองท้องถิ่นจ้างมาค่ะ พร้อมทั้งยืนยันว่าจะยังไม่ยกเลิกกฎอัยการศึกนะคะ เพราะว่ามีความจำเป็นต่อการทำงานของทหาร
จุดสำคัญในพื้นที่
พันเอกวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกและทีมโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เปิดเผยถึงกรณีที่กลุ่มประชาคมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อประชาชนออกแถลงการให้รัฐบาลและคสช.ยุติการประกาศใช้กฎอัยการศึกว่าจะต้องทำความเข้าใจแลกเปลี่ยนข้อมูลกันและกันให้มากขึ้นในแต่ละประเด็นอาจมีมุมมองที่ไม่ตรงกันในช่วงสถานการณ์พิเศษแบบนี้เรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเช่นเรื่องอาชญากรรมต่างๆได้ลดลงไปมากเพราะมีเจ้าหน้าที่มาดูแลความเรียบร้อยมากขึ้นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ใช้กฎหมายบ้านเมืองปกติก่อนเป็นลำดับแรกเสมอไม่ใช่จะอ้างอิงใช้กฎอัยการศึกอย่างที่บางคนเข้าใจ
แต่ ที่นี้อาจจะมี
กิจกรรมที่2ก็คือลด
ด้านพลโทกัมปนาท
ยุติความขัดแย้ง
รุดดิษฐ์แม่ทัพภาคที่ 1 ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยยืนยันว่ากฎอัยการศึกมีความจำเป็นต่อการทำงานของทหารแต่จะใช้เหมือนกฎหมายปกติส่วนความคืบหน้าการตรวจสอบกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับซึ่งทุกท่านจะเห็นว่า เราได้ดำเนินการโดยต่อเนื่อง
5 คนที่ออกมาชู 3 นิ้วแสดงสัญลักษณ์ในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติลงพื้นที่นั้นระบุว่าจากการข่าวพบว่ากลุ่มนักศึกษาดังกล่าวถูกว่าจ้างมาเพื่อแย่งชิงพื้นที่สื่อของนายกรัฐมนตรีโดยได้รับค่าจ้างมาจำนวน 50,000 บาทจากนักการเมืองในพื้นที่แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
จุดสำคัญในพื้นที่